ไอเดียสร้างอาชีพค่ะ อาชีพวันนี้นะคะทุกคนเป็นอาชีพที่ได้เงินแน่นอน <laughs> เพราะว่ามัน คือเขาอยากเล่นน่ะ อ๋อ จริงๆ อาชีพนี้ก็คืออาชีพอะไรรู้ไหม เครื่องหยอดเหรียญของเล่น อืม คุณเอามาตั้งไว้เลย คือเด็กๆชอบ จริงๆ เด็กชอบมาก มีเงินเท่าไหร่นะ เอามาหยอดเหรียญ เอาของในตู้ ทุกตู้เลย หยอดทุกตู้เลยนะ แล้วก็จะเป็นหมากฝรั่ง จะเป็นของเล่น จะเป็นแหวน จะเป็นลูกแก้ว หรือจะเป็นตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ย เขานะ หยอดทุกอัน แพง แพงแค่ไหนเขาก็หยอด <laughs> ขอให้เขามีเงินเถอะ อืม จริงๆ อาชีพนี้ ได้เงินแน่นอน แต่ว่าคุณต้องหาลูกค้าตรงที่ มีเด็กหน่อยนะ <laughs> จะว่าหลอกเด็กก็ได้นะ สงสารเด็กจังเลยอ่ะ อืม
Allez, à la menthe. Mords pas, tu laisses fondre.
ของเล่นแบบนี้ยังถูกใจเด็กๆอยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน ลูกชายของเทสซี่อ่ะ แงะเงินในกระปุกออมสินน่ะไปหยอด เขาไม่ขอใครนะ แต่เขาเอาเงินเขาไปหยอด โอ้โห เยอะนะ เยอะ เยอะนะ สองเที่ยวเลย แงะ แงะไปสองเที่ยว คิดดู โอ้โห ได้ตังค์แน่นอนค่ะ อาชีพนี้ เครื่องหยอดเหรียญที่เห็นธรรมดาธรรมดาเนี่ย แน่นอนค่ะคุณ หรือก็จะเป็นแบบ อ่ะ เขา เขาก็จะทำกันอยู่แล้วใช่ไหม พวกหยอดเหรียญ อ่า เด็กๆเล่นน่ะ ที่เกี่ยวกับเด็กอ่ะ รถใช่ไหม รถยนต์ อ่า รถโยก ม้าโยก อะไรอีกล่ะ เออ ที่ หรือที่มันมีเสียง มีเครื่องบิน มีอะไรอ่ะ หยอดเหรียญแล้วก็ขึ้นไปนั่งในปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บอ่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็หมดเวลา อันนั้นก็ได้อีกเหมือนกันนะ ทุกคนลองไปคิดดูว่าคุณจะสามารถทำอะไร ได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใครมีวิวสวยๆเป็นเจ้าของที่ก็เนี่ยค่ะ เครื่องหยอดเหรียญชมวิว หรือจะเป็นเครื่องหยอดเหรียญดูดาวกันฮะ หรือใครจะไปต่อยอดเครื่องหยอดเหรียญมีเยอะแยะเลย เครื่องหยอดเหรียญน้ำใช่ไหม เครื่องหยอดเหรียญเติมเงินโทรศัพท์ เครื่องหยอดเหรียญตัวเครื่องซักผ้า เครื่องหยอดเหรียญอาหารอะไรพวกเนี้ย ที่ฝรั่งเศสก็จะมีเครื่องหยอดเหรียญขนมปัง เวลาร้านขนมปังปิดนะ คุณก็ บางร้านเขาก็จะมีตู้หยอดเหรียญ คุณก็ไปหยอดเหรียญแล้วก็เอาขนมปัง ได้ ถึงแม้ว่าร้านมันจะปิด คือร้านที่ฝรั่งเศสมันไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเหมือนเมืองไทยนะ <laughs> เขามีเวลาพัก เขามีเวลาพัก มีเวลาเปิด มีเวลาปิดของเขาที่แน่นอน แล้วก็อะไรอีกล่ะ เยอะแยะนะ ลองคิดดูค่ะทุกคน แต่ว่าเครื่องหยอดเหรียญการพนันอย่าไปทำเลย <laughs> เดี๋ยวจะรวย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขสนุกสนานกับ การสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ได้เงินแน่นอนค่ะ เครื่องหยอดเหรียญ เด็กเล่น